You cannot see me 어떻게 하는지 다 보여줘도 태국에서 한국 거쳐 여기까지 went for the throat. Being the greatest of all time in fantasy. 새까만 핑크빛 왕관 belongs to we. Lalisa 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 하늘 위 당당해. Lalisa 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 저들은 날
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะ เรานะคะก็มีภารกิจนะคะ ที่จะต้องแบบว่าแปลงร่างแปลงโฉมนะคะ ให้เป็นแบบว่า ตอนนี้เขากำลังฮิตเป็นลิซ่ากันเนาะเราก็จะขอแปลงร่างเป็นลิซ่าชุดลิซ่าหรือเปล่าชุดลิซ่าหรือเปล่าชุดลิซ่าหรือเปล่า อันนี้เป็นชุดเขาเรียกว่า ชุดลาล่า ลาล่าจ้ะลาล่าจ้ะวันนี้เรานะคะ จะมาแปลงร่างนะคะ เป็น ลาล่า <laughs> เป็นลิซ่ากันนะจ๊ะ ช่างผมค่ะ จำหน้าเขาไว้นะคะช่างผมจำหน้า <laughs> ช่างหน้าค่ะโอเคค่ะ เตรียมพร้อมนะคะ พร้อมค่ะ เราไปลุยค่ะ กับการแปลงร่างค่ะ เป็นลิซ่ากันค่ะ <laughs> เริ่มแล้วนะคะ เริ่มแล้วนะคะกำลังแปลงร่างนะคะ ที่จะเป็นลิซ่า
อาจจะเป็นลิซ่าแล้วค่ะ
จะเป็นลิซ่าแล้วนะจ๊ะกับช่างมือทองค่ะ เตรียมรู้นะคะลิซ่านะคะ ตอนนี้ช่างผมกำลังหาเล็บอยู่ค่ะ เดี๋ยวนะคะ รอชมค่ะลิซ่าค่ะลิซ่าค่ะ ในฉบับของลาล่าจ้ะ ลิซ่าเริ่มมาแล้วจ้ะ ลิซ่าเริ่มมาแล้วจ้ะ
ตัวเองเดี๋ยวเอากระเป๋าขนตาให้หน่อยในนั้น
ขั้นตอนในการทำคิ้วตั้งค่ะ ช่างก็กำลังทำคิ้วให้ตั้งๆค่ะ ตั้งจ้า นี่
อย่าแซวหวีช่างนะคะ
<laughs> หวีช่างโชคโชนกับงานจ้ะ
โชคโชนค่ะ
เตรียมเลยจ้าเตรียมเอาปากกามาวงเลยจ้า <laughs> ฮูดมาแล้วจ้าเตรียมเอาปากกามาวงนะจ้าวงให้เต็มเลยจ้า
วงให้เยอะ
<laughs> วงให้เยอะที่สุดนะจ๊ะไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวง เตรียมพร้อมที่จะวงจ้าฮูดมาแล้วจ้า ผมกำลังเริ่มหวีจ้า
หวีค่ะ
หวีค่ะ
ต้องหนีไปตรง
ตรงนี้ไม่ตรงนี้อันนี้คือผมที่เกิดใหม่ระวังด้วยนะลูกนะ <laughs> ผมสองสีเลิศมากย้อมสีก็ไม่ได้ หรือค่ะใกล้แล้วค่ะใกล้ค่ะ
ผมสองสี
จ้า ให้ดูที่ลูกกระตาหนึ่งลูกนะคะเราเป็นคนที่ ช่างบอกว่าเราเป็นคนที่ลูกกระตาดำอันนี้คือคอนแทคสี
น้ำตาล
น้ำตาลแต่ใส่ออกมาเป็นสีเทาเพราะเทา กับดำผสมกันออกมาเป็นไม่ใช่เพราะน้ำตาลกับเทาผสมกันออกมาเป็นเพราะน้ำตาลกับดำผสมกันออกมาเป็นเทาโอ้ย ก็จะได้อย่างนี้นะคะ เซลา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 เซลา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 ลูลูลาลาเซลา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  แบ่งกลางผมค่ะซึ่งเป็นคนหาที่กลางผมยากมาก
กลางไหมคะ
ไม่กลางหรือยังอะ กลางยัง
อ๋อจริงๆคือ
ใส่หมวก
ใส่หมวก
เออ จะกลางไหมเรามาดูกันค่ะว่าจะกลางไหม เป๋ปากก็ได้ลูก
แสกกลางยังโดนเท
อุ้ยตายแล้ว
ปาดปีจะเหลือแล้ว
ปาเป๋จะเหลืออะไร
เออจ้า อาจ้าจ้าจ้า เซลาแล้วจ้ะเซลาแล้วจ้ะเซลาลาเซลาลาเซลาเซลาลา เซลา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 เซลามาจ้ะ เออจึงเจอจือเออ
อันนี้แบ่งออกไปเลยแบ่งข้างหน้าเลยโบะ
นี่ จ้ะจ้ะจ้ะ
เขาอยากย้ายอันนี้ลงมาไว้ข้างหลังหน่อย
เออเอาไปไว้ข้างหลังมันหน้าเกิน สวย
ล่าสุด
ปัง ปังช่างปังมาก อันนี้ช่างปังมาก
เอ อแม่แกงหนู
แก ติดต่อได้นะจ๊ะ
ดิดดอเลยแล้วแม่
ติดต่อ ติดต่อได้จ้ะ รับงานทั่วราชอาณาจักรจ้ะ
ปัง
โดยเฉพาะ624คอนโด
ปลอดภัย
ปักหมุดบ่อยสุด
ปักหมุดบ่อยสุด
เหมือนยันไฟก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว เหมือนยันกระแล้วค่ะ
ได้ไหมจ๊ะได้ไหมจ๊ะช่างผมนะคะนับเรียงเส้นนะคะเขาไม่ได้ทำผมนับเป็นทรงนะคะนับเป็นเส้นนะคะช่างผมของเรานับเป็นเส้นค่ะนะคะอันนี้ก็ประมาณ
ใช่ค่ะ
35,000 ค่ะเฉพาะผมเฉพาะช่างทำผมนะคะช่างหน้าก็ประมาณช่างหน้านะคะก็นับตามปัดขนตาขนตามีกี่เส้นก็คือนับตามราคาเส้นละ1,000นะคะแล้วก็
ซึ่งมีอยู่3 เส้น
ซึ่ง มีอยู่3เส้น
ก็ 3,000
เซลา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 ลูลาลาลา ฝากลาล่า Lovely Mood ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะจ๊ะ ฝากลาล่า Lovely Mood ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสำหรับสาวๆที่อยากจะเปลี่ยนทุกลุคทุกโฉมนะคะ ตบแบบบางเบา เกลี่ยแบบเนียนกริบ นี่เลยจ้ะลาล่า Lovely Mood ไปพร้อมที่จะเป็นช่างกล้องพร้อมยังคะ
เอาละค่ะ
โรช่างกล้องพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแปลงร่างลาล่าเป็นลีซ่าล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 ีซ่าลาลาลาด้วยลาล่า Lovely Mood จ้ะ
Say Lalisa love me, Lalisa love me. Call me Lalisa love me, Lalisa love me. Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고 The loudest in the room. Just say Lalisa. You cannot see me 어떻게 하는지 다 보여줘도 태국에서 한국 거쳐 여기까지 went for the throat. Being the greatest of all time in fantasy. 새까만 핑크빛 왕관 belongs to we. Lalisa, Lalisa, Lalisa 하늘 위 당당해. Lalisa, Lalisa, Lalisa 저들은 날.